สวัสดีครับ ผม เอ๋ แปดเจ็ด ครับ ขายรถไปนำเล่นดนตรีไปพร้อมมื้อนี้มีเรื่องราวดีๆ รถคันงามๆรถคันใหญ่ๆรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว อ่ารถหลักล้านเหลือแสนต้นๆมานำเสนอสิเป็นหยังอ่าฝากรอชมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องเฮาครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมเพจร้าน แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ตั้งอยู่บ้านดงกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับเบอร์โทรติดต่อและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับอ่ะมาเบิ่งกันวันนี้มีรถอีหยัง อันนี้คือคันงามๆคันนี้ อ่า Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited นะครับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรถ suv อ่า ความใส่กันเลย สีสันโดยรวมเป็นสีบรอนซ์เงินครับ ผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ สีสวยๆใสๆคัดเงามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เออ โคมดำ โคมดำสวยๆใสๆมาจากโรงงาน ไฟตัดหมอกสวยๆมาจากโรงงาน ทุกอย่างยังอยู่ครบครับ ซุ้มล้อทั้งหมดอยู่ครบ โดยรวม สีสันสวยงามได้ไฟเลี้ยวตรงแก้ม อืม กันศาสตร์กระจกมีครบ กันศาสตร์กระจกมีครบอาจจะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยแต่ว่าบ่มีผลกับการใช้งานแล้วก็คือผมบ่อยากเฮ็ดสีเดิมเพิ่นนะครับให้เพิ่นคงความสภาพเดิมไว้ก็เลยแต้มนิดนึง อืมรอยขีดข่วนนิดหน่อยครับผมแต่ก็โดยรวมก็ยังดูสวยนะครับ ก็ยังดูสวยอ่า ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วโรงงาน ไฟท้ายใสๆแบบนี้ครับผมอ่า สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบด้านท้าย ตัวนี้สิมีเซ็นเซอร์ถอยให้ เซ็นเซอร์ถอยสี่จุด สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามตัวนี้ตัวตัว Q Limited Q Limited มันสิมีชุดแต่งรอบคันเลยครับสกงสเกิร์ต รอบกั้นสุ่มโป้งล้อกาบคางอ่ามาด้านซ้าย กาบโคงกาบคางมาครบแบบนี้ครับ เอาไปสวยๆ Q Limited เนาะครับ ด้านหน้าซ้ายก็สวยๆไฟใสๆ บ่แตกบ่ร้าวตัดหมอก ใสๆเหลี่ยมๆเงาๆแบบนี้ครับ ผมว่าอ่ามันหนาใส่ครับหนาใส่กันเลย เอาไปใส่กันยาวๆ กระจกบานหน้าโตโยต้ายังอยู่นะครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่แสดงว่ากระจกยังไม่เคยแตกยังไม่เคยเปลี่ยนครับผม ตัวนี้ Q Limited ได้ซันรูฟได้ซันรูฟ นี่จุดสำคัญของเพื่อนคือ ความหรูหราความสปอร์ตนะซันรูฟใบเปิดกินลมชมวิวตอนเย็นๆมามาดูภายใน ตัวนี้ได้เบาะหนังสีดำครับ เบาะหนังสีดำสวยๆทั้งคันครับผม อ่าแอร์แบ็กคู่หน้า ฝาหลังคาคันนี้สวยครับสวยใสเลยสวยใสกันเลยทีเดียวโอ้สะอาดสะอ้านขาวจนพูนนี่สั้นลูปครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ้งเด้อเปิดอ่าสั้นลูปเปิดได้ แผงประตู สวยๆอ่ามีลายเข็บหล่าตรงมือเปิดกระจกขึ้นลงไฟฟ้าทุกบานเป็นออโต้ครับมือเปิด ภายในเป็นโครเมียมมาจากโรงงานอืมโครเมียมมาจากโรงงาน เพจเดิมยังอยู่ไม่เคยเจาะไม่เคยเจาะ เป็กเดิม ลูกรีเวทเดิมสติกเกอร์ มอกความปลอดภัยยังอยู่น็อตฝาประตูเดิมๆ คือเก่าครับ สวยๆรถคันนี้ก็รายละเอียดหลายนิดนึงเพราะว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่ง เบาะตอนสองอ่านี่เบาะตอนสองก็สวยๆแน่นๆสวยๆแน่นๆกันเลย เบาะตอนสอง สวยๆแน่นๆ ครับ เบาะที่นั่งแถวสองอ่ามาเบื้องแถวสามที่นี่ แถวสามกันแน่นๆสวยๆบ่มีขาดบ่มีแตกบ่มียับพรมพื้นสะอาดทั้งขั้นครับ พรมพื้นสะอาดทั้งขั้นเลย เป็นรถที่ถือว่า น่าใส่ครับมีที่ว่างแก้วตรงนี้มีหมองเก็บสัมภาระสัมภาระนะครับทั้งข้างนี่แบบนี้ เก็บของครบๆผู้ให้มักไปแคมปงแคมปิ้งไปแบบครอบครัว ไปแบบครอบครัวก็สบายไปแคมปิ้งก็ พับเบาะได้เรียบครับ Toyota Wish นี่พับเบาะได้เรียบทั้งคันเลยสวยๆกันเลยทีเดียว อ่า เอามาเบื้องด้านหลังกันแถวสามนี่ เบาะแถวสามนี่พับแบบโอ้ได้เรียบเลยนะครับนี่ พับได้เรียบไปเลย เบาะแน่นๆแบบนี้เวลาพับมันสิเรียบแบบนี้ อ่า เวลาปูที่นุ่งที่นอนปิกนิกได้เลยสบายครับพอไปนอนกันได้ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆอ่าฝากระโปรงท้ายเดิมๆร่องน้ำฝนเดิมๆร่องน้ำฝนเดิมๆน็อตบ่ขยับครับฝั่งขวา น็อตฝาท้ายยังบ่ขยับไปฝั่งซ้ายก็สวยๆคือกัน สวยๆคือกันร่องน้ำฝนก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้ครับผม รถเดิมๆแบบนี้ อ่าช่องเก็บสัมภาระโอ้สะอาดสะอ้านครับ อันนี้สามารถเก็บของได้อีก เราสามารถเก็บของเก็บสัมภาระสิ่งของอะไรแต่ว่าอุปกรณ์จะอยู่ข้างทั้งฝั่งข้างนั่นดีด้วยครับเด้อ ว่าสิเป็นพวกแม่แรงแม่เรื่องที่อยู่นี่ช่องนี้สำหรับใส่ของจิปาถะของเฮาเนาะเวลาเดินทาง อ่ะมาอยู่ฝั่งซ้ายป่ะนี่ มาอยู่ฝั่งขวาเว้าผิดครับผม นี่ ที่นั่งตอนสองยังสี่ครับแน่นๆแผงประตูสวยๆใสๆสะอาดสะอ้าน รับรองว่าได้ไปใส่นี่ คุ้มค่าคุ้มราคาครับกับราคาแสนต้นๆจังซี่ ราคาแสนต้นๆอ่าฝั่งคนขับฝั่งคนขับมาเริ่มจากที่น็อตประตูก่อน อ่าน็อตประตู บ่ท่านเคยขันบ่ท่านเคยแตะต้องเลยครับ แสดงว่าบ่ท่านเคยถอดมาเห็ด บ่ท่านเคยถอดมาสอบมาเห็ดสีบ่เคยส้นนักอ่าแผงประตูแน่นๆกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้าแบบออโต้ครับผมแบบออโต้ อ่ามาฝั่งนี้มีลำโพงแถมให้ด้วยลำโพง tweeter กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังครับ มีแอร์แบ็กนี่พวงมาลัยหุ้มหนังตัวนี้ ปกติหลายขั้นต้องขาดไปแล้วแต่คันนี้ยังเหลือแต่ว่าก็มีห้อยถลอกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมว่าเก็บความ original ของมันไว้ความเดิมไว้แบบนี้อ่าหัวเกียร์กับหุ้มหนังครับ หัวเกียร์หุ้มหนัง แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแอร์ดิจิตอลโอ้เครื่องเสียง ตัวเนี้ยติดรถ เล่นซีดีหกแผ่น เดิมๆโรงงานเลยครับตัวนี้มากับตัวรถเลย เอาเอาเบิ้งเหล็กไม้กันครับเหล็กไม้ เหล็กไม้อยู่ที่ สองแสน เก้าหมื่นครับสองแสนเก้าหมื่นรถยี่สิบปีก็ถือว่าเรียนบ่หลายครับแสนนิดๆเอาเดี๋ยวเบิ้งสั้นลูปกัน เดี๋ยวเปิดสั้นลูปไปเบิ้งว่าใส่งานได้ปกติบ่นี่ ไว้เปิดรับลมครับ เปิดรับลมตอนเย็นๆนี่ นี่ขึ้นมาแบบนี้ครับสำหรับผู้โดยสารเนาะ กินลมชมวิวเย็นๆตอนบ่ายนี่สั่นเปิดปิดได้ปกติอ่าปิด เปิดปิดได้ปกติ ปึ๊บ ครับผมนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งของเครื่องกันครับ เบิ่งของเครื่อง ตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ นี่ รถสตาร์ทเครื่องอยู่ เดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้ครับผม เดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ้งโดยร่วมกัน เริ่มต้นจากข้าน อ่า แก้มเกิมเดิมๆเนาะครับเนาะสวยๆใสๆมาแบบนี้มา นี่น็อตเดิมๆครับฝากระโปรงเดิมแต่ว่าอาจจะมีห้อยถอดเนี่ยมาเคลียร์สีฝากระโปรงก็เป็นธรรมดาตามอายุการใช้งานของเพิ่นแต่ฝากระโปรงยังเดิมนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ ตะกงตะเข็บครบๆครับอ่าแสดงว่าบ่เคยแกะบ่เคยส้นหนักครับอาจจะถอดมาเคลียร์สีเซื่อ แก้มซ้ายเดิมๆน็อตเนิร์ดเดิมๆบ่เคยถอด อ่า โชคสุ่มหัวโชคสวยๆ เครื่องนิ่งๆครับนี่ยังเดินเรียบๆอยู่เลยเดินเรียบๆตัวนี้สตาร์ทอยู่ เครื่อง สองพัน ซีซี บัดนี้เฮามาเบิ่ง แท็กแสตัวนี้ นั่นสวยๆใสๆน้ำมันเครื่องกันยันใสกิ้งเลยครับน้ำมันเครื่องใสๆเลยนะ บ่ดำเด้อครับปิดแสขึ้นมานี่ อ่าใสๆกันเลย เครื่องดีครับคันนี้เครื่องดีรับประกันให้เครื่องดีแอร์เย็น อ่า วิบ เดี๋ยวมาฟังราคากันครับ รถคันนี้ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited อ่าตัวสั้นลูป ผมเปลี่ยนโชคให้แล้วสี่ต้นนะครับช่วงล่างเฮ็ดมาใหม่แล้วโชคใหม่เลยสี่ต้นเฉพาะค่าโชคก็แต่แต่เมื่อนแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนดุมล้อให้อ่าลูกปืนล้อคู่หน้าให้คือเซ็ตช่วงล่างให้แล้วเอาไปใส่ได้ทันทีนะครับสำหรับรถ คันนี้อ่ารถคันนี้ผมขอแจ้งนิดนึงว่าเคยติดแก๊สแต่ว่าก็ติดบ่โดนติดแค่ปีเดียวแล้วก็ยกเลิกไปกับโตโยต้าเพิ่นกับแก๊สนี่บ่มีปัญหาครับมันทนอยู่แล้ว นี่เครื่องยังนิ่งๆแบบนี้ผมรับประกันเครื่องให้เลยหกเดือนครับผมรับรองว่าไม่มีปัญหา คันนี้ผมเปิดราคาเบาๆ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทสำหรับ Toyota Wish สองจุด ศูนย์ Q Limited ปี สองพันสี่ รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวคันใหญ่ๆราคาเบาๆครับผมครับรับประกันหลังการขายดีๆครับผมอ่าสนใจโทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หก สอง ครับผมเพจร้าน แปดเจ็ด บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเฮาครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผู้ใดกดติดตามไปแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมอ่ะสำหรับคันนี้เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปมีรถอีหยังมาแนะนำรถสวยๆใสๆผมสิมารีวิวให้เบิ่งรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมอ่ารถทุกคันโอนได้ครับผมที่นี่ แปดเจ็ด บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณที่เขามาเบิ้งครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ